สวัสดีครับทุกคน กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมจะพาไปเจาะลึกสุดยอดเครื่องมือที่จะช่วยให้งาน 3D ของคุณก้าวไปอีกขั้นไม่ว่าจะเป็นงานออกแบบสถาปัตยกรรม หรือแม้แต่การสร้างประสบการณ์เสมือนจริงที่น่าทึ่งนั่นก็คือ SimLab Composer และ SimLab VR Viewer ครับ บอกเลยว่า 2 ตัวนี้จะเปลี่ยนวิธีทำงาน 3D ของคุณไปเลย ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลย เอาล่ะครับมาเริ่มกันที่พระเอกของเราก่อนเลย SimLab Composer เจ้าตัวนี้เนี่ยไม่ได้มีดีแค่ชื่อนะครับ มันเป็นเหมือนสตูดิโอ 3D ขนาดย่อมที่ให้เราสร้างสรรค์โมเดลจัดวางองค์ประกอบทำแสงเงา และอะไรอีกมากมายได้ง่ายมากๆ เราสามารถจำลองฉากพื้นฐานเช่นโชว์รูม เป็นห้อง meeting room เป็นแลบวิทยาศาสตร์ ในครั้งนี้ผมยกตัวอย่างเป็นห้องเรียน SimLab Soft มีแพ็กเกจหลักให้เลือกใช้งาน 2 ตัวครับ คือ SimLab Composer เหมาะสำหรับงานออกแบบผลิตภัณฑ์ สถาปัตยกรรม การตลาด และการฝึกอบรมสร้างฉาก 3 มิติที่มีรายละเอียดปรับแต่งวัสดุแสง และมุมกล้องได้อย่างง่ายดาย พร้อมทั้งส่งออกผลงานในรูปแบบที่หลากหลาย เช่นภาพนิ่งวิดีโอ 360 องศา และไฟล์ 3D PDF และอีกตัวคือ SimLab VR Studio ที่จะช่วยให้คุณสร้างประสบการณ์ Virtual Reality VR ที่น่าตื่นตาตื่นใจ และมีการโต้ตอบได้ โดยไม่ต้องเขียนโค้ดด้วยระบบ Visual Based Node เหมาะสำหรับการฝึกอบรมการศึกษาการตลาด ซึ่งเราสามารถเลือกแพ็กเกจที่ตรงกับเราได้ เราสามารถ Import 3D ได้จากหลากหลายซอฟต์แวร์เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Revit SketchUp Inventor Fusion SolidWorks Rhino หรือจะเป็นไฟล์พื้นฐานเช่น IGES Step Parasolid JT ไฟล์เรียกได้ว่าความสามารถในการเชื่อมต่อกับ CAD นี่ work สุดๆ หลังจาก Import แค่คลิกๆ ลากๆ ก็ได้ตำแหน่งที่เราต้องการแล้ว และใน SimLab Composer เองก็มี Library Model 3D ที่น่าสนใจให้เลือกใช้งานมากมายครับ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเราต้องการประตูก็จะมีประตูหลากหลายแบบให้เราเลือกใช้ได้เลยครับที่พิเศษ ไปกว่านั้นคือบางโมเดล ใน Library เนี่ยอาจจะมี Animation หรือ Sequence ติดตั้งมาด้วย ทำให้เราสามารถสั่งให้ประตูปิดเปิดได้ทันที โดยไม่ต้องสร้าง Animation เองเลยครับสะดวกสุดๆไปเลย แต่ที่เด็ดของ SimLab Composer ยังไม่หมดแค่นั้นครับ ใครที่ใช้งาน Sketchfab อยู่บ้าง ยกมือขึ้น เจ้า SimLab Composer เนี่ยสามารถเชื่อมต่อกับ Sketchfab ได้โดยตรงเลยครับ Sketchfab คือแพลตฟอร์มออนไลน์ขนาดใหญ่สำหรับค้นหา แชร์และแสดงผลงานโมเดล 3 มิติ และ VR AR ผู้ใช้งานสามารถดาวน์โหลด หรือนำไปใช้ต่อได้ดูนี่นะครับ แค่เราล็อกอินบัญชี Sketchfab ของเรา เราก็สามารถดึงโมเดล 3D ฟรีหรือโมเดลที่เราเคยอัปโหลดไว้เข้ามาใน SimLab Composer ได้ง่ายๆ เหมือนหยิบขนมเลย ไม่ต้องเสียเวลาดาวน์โหลดแล้ว Import ให้วุ่นวาย ผมสามารถพิมพ์หาสิ่งที่ผมต้องการใน Sketchfab ได้เลยยกตัวอย่างเช่น ผมต้องการที่จะนำเอายานสำรวจดาวอังคารมา เป็นต้นแบบในการศึกษาก็สามารถเลือกมันจะทำการเชื่อมต่อและดึงข้อมูลมาให้เลย ผมสามารถย่อขยายขนาดชิ้นงานที่ผมนำเข้ามาได้ โดยในครั้งนี้จะย่อให้มีขนาดเล็กลงและวางไว้อยู่ที่โต๊ะ จากตัวอย่างนี้ผมต้องการให้มันมีการหมุนรอบตัวสามารถที่จะคลิกเข้าไปใน Sequence แล้ว สร้าง Sequence ที่จุดเริ่มต้นแล้วทำการหมุนชิ้นงานสร้าง Sequence อีกครั้งที่จุดปลายทางแค่นี้ตัวรถก็จะสามารถหมุนรอบตัวตามที่เราต้องการได้ ตอนนี้เรามีโมเดลอยู่ใน scene แล้ว ใช่ไหมครับ ต่อไปผมจะพาไปดูอีกหนึ่งความเจ๋งของ SimLab Composer นั่นก็คือระบบอีเวนต์หรือการสร้างเหตุการณ์แบบไม่ต้องเขียนโค้ด ดูนี่นะครับเหมือนกล่องชุดคำสั่งที่เราคุ้นเคยกันดีใช่ไหมครับ ใน SimLab Composer เราสามารถสร้างปฏิสัมพันธ์ให้กับโมเดลของเราได้ง่ายๆ แค่ลากกล่องคำสั่งมาเชื่อมต่อกันยกตัวอย่างเช่น ผมต้องการให้ตัวรถมีการหมุน หรือเกิด sequence ตามที่ผมได้สร้างมาแล้ว ทันทีที่มีการคลิกโดนตัวรถ เห็นไหมครับ ผมแค่ลากกล่องคำสั่ง เมื่อคลิก มาเชื่อมต่อกับกล่องคำสั่ง ไม่ต้องเขียน programming สักบรรทัดเดียวเราก็สามารถสร้างปฏิสัมพันธ์ง่ายๆให้กับโมเดลของเราได้แล้วเจ๋งใช่ไหมล่ะครับ นอกจากกรนี้ยังมีอีเวนต์อื่นๆ อีกมากมายให้เราได้ลองเล่นกันนะครับ และที่สำคัญ SimLab Composer เป็น Subscription รายปีนะครับ คุ้มค่ามากๆสำหรับใครที่ต้องการเครื่องมือสร้าง 3D ระดับมืออาชีพ เอาล่ะครับ หลังจากที่เราสร้างสรรค์ผลงาน 3D สุดเจ๋งของเราใน SimLab Composer แล้ว ขั้นตอนต่อไปที่เราจะเอาผลงานของเราไปโชว์ไปนำเสนอหรือสร้างประสบการณ์ interactive ให้กับคนอื่น ได้ง่ายๆ ก็คือการใช้งาน SimLab VR Viewer ครับ และเจ้า SimLab VR Viewer นี่สุดยอดไปเลยครับ เพราะสามารถแสดงผลงาน VR ของเราได้ถึง 3 รูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นบนคอมพิวเตอร์โดยตรง ผ่านอุปกรณ์ PC VR เพื่อประสบการณ์ที่สมจริงยิ่งขึ้น หรือแม้แต่บนอุปกรณ์ VR Standalone อย่าง Pico หรือ MetaQuest 3 ก็รองรับครับ เรียกได้ว่าเป็นเหมือนประตูเปิดสู่โลกเสมือนจริงที่เราสร้างมาไม่ว่า เราจะใช้ SimLab Composer หรือ VR Studio สร้างสรรค์ผลงานก็สามารถใช้ VR Viewer ตัวนี้เปิดชมได้ฟรีๆครับ และที่สำคัญที่สุดคือเมื่อสร้างงานด้วย SimLab Composer แล้ว เราสามารถบันทึกในรูปแบบที่ VR Viewer เปิดได้ตลอดไปโดยไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมเลยครับ สิ่งที่น่าสนใจมาก ๆ ใน VR Viewer ก็คือเราสามารถปรับเปลี่ยน Material และสีสันของวัตถุต่าง ๆ ในซีนของเราได้แบบเรียลไทม์เลยครับ ลองดูนะครับ ผมเลือกไปที่ผนังนี้แล้ว ผมสามารถเปลี่ยนสีเปลี่ยนพื้นผิวให้มันดูแตกต่างไปได้ตามต้องการ นอกจากนี้สำหรับงานสถาปัตยกรรม หรือการนำเสนอ layout ต่างๆ เรายังสามารถสำรวจทางเดินภายในโมเดลของเราได้อย่างอิสระเหมือนเราได้เดินเข้าไปอยู่ในสถานที่นั้นจริง ๆ เลยครับ แค่ควบคุมง่ายๆผ่านหน้าจอหรือถ้าใครมีอุปกรณ์ VR ก็ยิ่งได้อารมณ์สมจริงสุดๆ ไปเลยครับ และด้วยระบบอีเวนท์ที่เราออกแบบไว้เมื่อเราแค่เลื่อนเมาส์ไปสัมผัสที่ตัวรถ เท่านั้นแหละครับ เจ้าตัวรถก็จะหมุนโชว์ขึ้นมาทันทีราวกับมีเวทมนต์ นี่แหละครับเสน่ห์ของการสร้างปฏิสัมพันธ์ง่ายๆใน SimLab Composer โดยไม่ต้องเขียนโค้ดแม้แต่บรรทัดเดียว จากตัวอย่างที่เราเห็นกันอยู่ตอนนี้ หากเราต้องการปรับเปลี่ยนสีของโต๊ะให้เป็นสีเขียวสดใส หรือจะปรับความสว่างให้ดูเด่นชัดขึ้น รวมถึงปรับความเงางาม และการสะท้อนแสงให้สมจริงยิ่งขึ้น ก็สามารถทำได้อย่างง่ายดายใน SimLab VR Viewer ครับ เดี๋ยวผมจะลองสาธิตให้ดูนะครับ และที่น่าทึ่งอีกอย่างใน SimLab VR Viewer คือเราสามารถควบคุมแสงแดดได้อย่างอิสระเลยครับ สมมติว่าเราอยากจะเปลี่ยนบรรยากาศจากกลางวันสดใสให้กลายเป็นแสงอาทิตย์อ่อนๆยามเย็น ที่ให้ความรู้สึกอบอุ่น และนุ่มนวลก็สามารถปรับตั้งค่าได้อย่างง่ายดายครับ หรือจะเพิ่มเอฟเฟกต์พิเศษเข้าไปก็ได้ด้วยครับ ลองดูนะครับ ผมสามารถใส่เอฟเฟกต์น้ำให้พื้นดูเหมือนมีสระว่ายน้ำ หรือจะใส่เอฟเฟกต์ไฟให้ดูเหมือนมีเปลวไฟกำลังลุกไหม้ หรือแม้แต่ใส่เอฟเฟกต์ทุ่งหญ้าให้รอบๆโมเดลของเราดูเป็นธรรมชาติมากขึ้น และที่สำคัญอีกอย่างก็คือ SimLab VR Viewer เนี่ยมีแคตตาล็อกหรือคลังโมเดลสำเร็จรูปให้เราเลือกใช้งานได้ด้วยครับ สมมติว่าเราอยากจะเพิ่มเฟอร์นิเจอร์ต้นไม้หรือของตกแต่งอื่นๆ เข้าไปในซีนของเรา เราก็สามารถเลือกจากแคตตาล็อกแล้วและเข้าไปในตำแหน่งที่เราต้องการได้เลยทำให้ผู้ใช้งานสามารถมีส่วนร่วมในการตกแต่ง หรือปรับเปลี่ยนซีนได้ด้วยตัวเอง เห็นไหมครับ ง่ายมากๆเลย เราสามารถสร้างปฏิสัมพันธ์กับผู้ใช้งานได้หลากหลายรูปแบบผ่าน VR Viewer ไม่ว่าจะเป็นการให้เขาเปลี่ยนสีสันวัสดุสำรวจพื้นที่ปรับเปลี่ยนบรรยากาศ หรือแม้แต่เพิ่มองค์ประกอบต่างๆ เข้าไปในซีนด้วยตัวเองทำให้การนำเสนอผลงานของเราน่าสนใจ และมีส่วนร่วมมากยิ่งขึ้น และสำหรับใครที่ต้องการตรวจสอบขนาดหรือสัดส่วนเบื้องต้นของวัตถุในซีนของเรา SimLab VR Viewer ก็มีฟังก์ชันให้เราทำการวัดขนาดอย่างง่ายได้ด้วยนะครับ ถึงแม้จะไม่ละเอียดเท่าการวัดในโปรแกรมออกแบบ แต่ก็ช่วยให้เราเข้าใจสเกลของวัตถุในภาพรวมได้ครับ สำหรับการสำรวจโลกเสมือนจริงที่เราสร้างขึ้นใน SimLab VR Viewer เรามีโหมดการเคลื่อนที่ให้เลือกถึง 3 แบบเพื่อให้เหมาะกับทุกสถานการณ์ครับ ไม่ว่าจะเป็นโหมด Walking ที่ให้ความรู้สึกเหมือนเดินเท้าในสถานที่จริง โหมด Flying ที่ช่วยให้เราเคลื่อนที่ได้อย่างอิสระในมุมมองที่กว้างขึ้น หรือโหมด Mechanical ที่อาจจะจำลองการเคลื่อนที่ของอุปกรณ์ หรือยานพาหนะบางชนิดทำให้การสำรวจของเราหลากหลาย และสมจริงยิ่งขึ้นครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับ SimLab Composer และ SimLab VR Viewer ผมบอกแล้วว่ามันเจ๋งมากๆ ใช่ไหมล่ะครับ ตั้งแต่การสร้างโมเดลที่ง่ายดายการเชื่อมต่อกับ Sketchfab ที่สะดวกสบายระบบอีเวนท์ที่ไม่ต้องเขียนโค้ดไปจนถึงการนำเสนอผลงานในรูปแบบ VR ที่ Interactive และฟรีด้วย SimLab VR Viewer 2 ตัวนี้จะช่วยให้งาน 3D ของคุณก้าวไปอีกระดับแน่นอนครับ ถ้าใครสนใจอยากลองใช้งาน SimLab Composer ซึ่งเป็น Subscription รายปี และ SimLab VR Viewer ฟรีไว้ใช้งานฟรี ก็สามารถเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติม และดาวน์โหลดมาทดลองใช้ติดต่อเข้ามาตามนามบัตรนี้ได้เลยครับ